เราสามารถ ซัพพอร์ตตัวเองได้ด้วยการเป็นห่วงตัวเองอะตอนนี้แกเครียดเกินไปแล้วนะแกดื่มน้ำไม่พอวันนี้อารมณ์เสียนี่คืออดน้ำตาลมาใช่ไหมเนี่ยมันจะเริ่มแบบวิเคราะห์ตัวเองอะสะท้อนตัวเองก่อนนอนว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้ววันนี้ทำได้แค่ไหนมันมีเรื่องอะไรต้องปรับปรุงนะแต่สุดท้ายมันจะจบด้วยประโยคที่ว่าวันนี้แกทำเต็มที่แล้วนะแกนอนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่เป็นบ่อยมากในการแบบว่าตบไหล่ตัวเองอะ อุ้ยแกทำดีว่ะเอ้ยไม่เบานะเนี่ยอันนี้คือเป็นบ่อย มันไม่ใช่การเพ้อการเป็นบ้านะแกการคุยกับตัวเองมันคือการมองตัวเองในอีกมุมนึงอ่ะอันนี้เราเรียนรู้มาจากคุณหมอจิตวิทยาคุณหมอเทอราปีคือเมื่อก่อนเป็นซึมเศร้าด้วยนี่คือคุณหมอให้คำแนะนำมาว่าเราเริ่มส่องกระจกตัวเองและถามตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้แกนอนพอหรือยังแกกินอิ่มหรือยังแกอันนี้หรือยังคำถามง่ายๆแค่นี้มันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นเว้ยมันทำให้เราแบบเราไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ข้างนั้นตลอดเวลาจมอยู่กับสิ่งนั้นตลอดเวลาเราลุกขึ้นมาแล้วก็อ๋อสภาพของจิตใจวันนี้เราไม่พร้อมเหตุผลที่เราทำไม่ดีเพราะว่าเราไม่พร้อมแบบนี้แบบนี้แบบแบตโทรศัพท์เราหมดอ่ะเราเหลือสองขีดอ่ะถ้าเราฝืนใช้มันไปอ่ะมันก็จะหมดใช้งานต่อไม่ได้หรือแบบเคยเป็นปะแบตจะหมดแล้วเหลือสองขีดโทรศัพท์อืดเลยกดอะไรไม่ค่อยได้เน็ตไม่ไม่มีแล้วทำไมไม่เสียบแบตชาร์จก่อนอ่ะรอเวลาให้มันชาร์จขึ้นมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อให้มันทำอะไรได้มากกว่านั้นอ่ะไม่เช่นนั้นแบตเราก็จะหมดเราก็จะตุกเราก็จะบอกว่าฉันเป็นโทรศัพท์ที่ดีมากแต่ถ้าแบตหมดทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คำถามเนี้ยเป็นคำถามในใจเราตลอดเวลาว่าแบบฉันเก่งพอหรือยัง <laughs> ทำไมฉันยังเก่งไม่พออะไรเงี้ยถ้าให้ตอบแบบสิ่งที่มันอยู่ในใจเราก็คือ ฉันก็ยังไม่รู้หรอกว่าฉันจะแก้ปัญหาการรู้สึกว่าเก่งไม่พอยังไงบ้างแต่สิ่งที่มาแตะไหล่เราอะสิ่งที่เราบอกและแตะไหล่เราก็คือแบบแต่แกเก่งกว่าเมื่อวานนี่หว่าแต่แกมาไกลกว่าที่แกคิดไว้นี่หว่าแกยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกแต่แกยังเดินอยู่นี่นาแกยังมีลมหายใจอยู่นี่นาถึงวันนี้มันจะยังไม่สำเร็จแต่เดี๋ยว นั่งพักก่อน นอนก่อน ดื่มน้ำคนดูดื่มน้ำหนึ่งแก้วเดี๋ยวนี้ดื่มน้ำก่อนเพื่อให้ร่างกายมันได้แบบเฟรชแล้วเดี๋ยววันที่เราพร้อมอ่ะเราค่อยไปต่อนะตอนเราแซดอ่ะถ้าเราไม่มีคำนี้เราก็จมอยู่อย่างนั้นแล้วเว้ย <laughs> เรามันไม่ไปไหนมาไหนแต่ถามว่าคำถามนี้มันกลับมาไหมมันยังกลับมาเรื่อยๆเพราะว่าเราเป็นคนที่คือเราอยู่ในโลกที่มันแบบแข่งขันตลอดเวลา อี เอ มันจะวิ่งมาแข่งเราแล้วเราทำจะมาบอกว่าอย่าไปมองมันมันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไม่มองได้ยังไงแต่เราสามารถมองเส้นทางของเราอ๋อมันมันมาไกลแล้วนะเราวิ่ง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 อยู่ถ้า อี เอ จะแซงมันก็ให้เขาแซงไปก็ได้หรือ เรามีเป้าหมายอื่นๆเราวิ่งไปคนละทางไหมอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องวิ่งทางเดียวกันนึกออกปะ โลกใบนี้มันมันมันไม่ได้บอกว่ามีวิธีแก้ไข A แล้วมันจบมันขึ้นอยู่กับเส้นทางของแต่ละคน และเราก็ต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าสุดท้ายคนที่เก่งที่สุดก็คือเราเองที่ก้าวมาจากเมื่อวาน ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น